Kahvia. Tuo minun täällä.
Millä mä saan?
นี่ยา กินดิสี่เม็ดเลยนะเนี่ย กินสองเม็ดไม่อยู่อ่ะ ต้องเอาสี่เม็ดเลยอย่างละสองอ่ะ กินก่อนนะ สกัดความเจ็บปวดไว้ก่อนเขาก็ไม่ให้มาหรอกก็อยากจะมาเนาะอยากมาเป็นเพื่อนเขานั่นแหละ สงสารเขา โอ้ยอรุณสวัสดิ์ค่ะ Good morning everybody ใครตื่นกันหรือยังคะ Good morning ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะที่มาเนี่ย ตลาด เป็นงานใหญ่ตลาดใหญ่นะคะ แต่พี่พัดไม่ได้เดิน เมื่อวานไม่ได้เดิน ปวดหลังมากก็เลยไม่ได้เดินเมื่อวานนี้ ปวดมากๆเลยปวดจนแบบน้ำตาจะไหลเลยอะมันปวดอะ นี่ก็ยังไม่หายเลยนะ เมื่อวานไปกินกลับไปบ้านก็กินยา สี่เม็ดเลย กินเมื่อวานเนี่ย ยาแก้อักเสบ กาแฟค่ะ กาแฟของป้าป่านะ กาแฟกันค่ะ ดูสถานที่เมื่อวานนี้ที่มันหมอกมันลงนะกันเลยนะเมื่อวานนี้ เนี่ยที่หมอกลงเมื่อวานนี้พี่พัดถ่ายเมื่อวานนี้ เห็นเหมือนอย่างหมุขาวโพลนสลัวเหมือนอย่างกับภูเขาอะแต่ไม่ใช่นะพุ่มไม้นะพุ่มไม้อันนั้นนะนะพุ่มไม้อันนั้นนะอ่ะ เดี๋ยวพี่พัดจะทำตัด YouTube ให้ดูนะคะ เนี่ยใบไม้กำลังผลัดใบ ก็ร่วงกันแหละผลัดใบ ใบไม้ร่วงมันร่วงหมดแล้วถ้าร่วงหมดแล้วก็สวยสวยไปอีกแบบนึงสวยคนละอย่าง ถ้าไปในสวนสาธารณะนะก็จะสวยอีกอย่างนึง คนละแบบกันอันนี้มันเป็นแบบต้นไม้ไม่เยอะไงถ้าเป็น อีกอย่างนึงก็จะสวย โอ้ยเมื่อวานนี้ไม่ได้เก็บร้านนะคะ ตั้งไว้แบบนี้แหละ เก็บแต่ข้างล่างเอาแต่โต๊ะเอาแต่พวกของไปกล่องไป ก็เอาเต็นท์ หลังคาไว้ตรงนี้ ก็ไม่ได้เก็บไป เขามียามเฝ้าค่ะ มียามเฝ้าให้เดินเฝ้า ไม่ต้องกลัวหายของอะไรก็ไม่หายนะคะ แต่มันก็ไม่แน่นะคนขี้เมานะคนขี้เมาก็มีนะมันก็ไม่ใช่ว่ามันก็เหมือนบ้านเราแหละคนดีทั้งคนเลวเหมือนกันหมดไม่ว่าประเทศไหน มีทั้งดีและ ชั่วเหมือนกันหมด ไม่ใช่ว่าอยู่ต่างประเทศแล้วจะมีแต่คนดีๆก็มีเหมือนกัน คนดีและไม่ดีมันก็เหมือนกันหมด มีทั้งขโมยและไม่ขโมย มีทั้งคนจนและไม่คนรวย เหมือนกันหมด ประเทศไหนก็เหมือนกันหมดนะคะ อย่าหาอย่าคิดว่าแม้อยู่เมืองฝรั่งแล้วอยู่เมืองนอกอยู่เมืองฝรั่งแล้วมีผัวฝรั่งแล้วจะรวยนะ ไม่ใช่นะคะ คนที่ไหนเขารวยเขาก็มีสมบัติรัสถานของเขาที่พ่อแม่เขาสร้างให้ไว้ บรรพบุรุษของเขาเขาสร้างไว้ให้ไว้ให้ คนไหนที่ไม่มีก็คือพ่อแม่ของเขาเขาพ่อแม่เขาก็ไม่มีเหมือนกัน เขาก็ต้อง สร้างเอาเหมือนกัน ปัดปากกัดตีนถีบเหมือนคนไทยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่า เออเขาเป็นฝรั่งแล้วเขาจะรวยนะคะ เขาทุกคนก็ปากกัดตีนถีบทุกคนนะคะ โอเค ป่า น้ำค้างมัน มันเกาะหลังคาเนี่ย เป็นน้ำแข็งเลย <laughs> ป่าเตรียมไล่น้ำละ ป่าเตรียมอะไรน้ำไล่น้ำ แกนี่แกก็ แกก็เป็นคนโจรแกก็เป็นคนบ้านนอกเหมือนกัน การที่ บ้านเกิดเมืองนอนเขาก็เหมือนนู่นน่ะเหมือนทางไอ้ลานสัก อุทัยธานีลานสักเหมือนทาง อ่า คลองแต้วนะเหมือนทางคลองแต้วนะมา บ้านบ้านบ้านเกิดของเขาอยู่ทางโน้นนะเหมือนทางคลองแต้วเหมือนทาง ไปทางอะไรอะ บ้านนอกแล้วว่างั้นเถอะไม่มีไฟฟงไฟฟ้าอะไรก็ไม่มีนะบ้านเกิดเมืองนอนเขานะนะทุกเพิ่งจะมีไฟฟ้าเมื่อ ไม่นานนี่เอง ไฟฟ้าเข้าอ่ะเขาเอาไฟฟ้าเข้าอ่ะเมื่อไม่นานเมื่อเมื่อได้มาแบบได้สิบปีนี่นะมั้ง ไฟฟ้าเข้า ถ้าฮาเวียที่รัก จะกู้มาเนี่ยโนยั่วโนสออนกู้มา เห็นไหมคะทุกคนก็ทำมาหากินกันทั้งหมดทั้งนั้นนะเห็นไหม ไม่ใช่ว่าเขาจะสบายกันเขาก็ลำบากเหมือนพวกเรานี่แหละฝรั่งอะ ที่เขาที่เขาไปเที่ยว เมืองไทยสุขสำราญนะเขาเก็บเขาเก็บหอมรอมริบนะกว่าเขาจะได้แต่ละบาทแต่ละสลึงนะเขาก็ต้องกิน ประหยัดกิน แบบ ไม่ได้ฟุ่มเฟือย เวลาเขาไปพักผ่อนเขาพักผ่อนจริงๆเขาก็ ใช้ของเขาอย่างสุขสบาย คิดว่าเขาเออมาเที่ยวแล้วเขามีเงินมีทองไม่ใช่นะคะ จะบอกให้รู้ซะก่อน ไปเที่ยวกันเนี่ยเขาก็เก็บหอมรอมริบกว่าเขาจะได้แต่ละบาทแต่ละสลึงเนี่ยต้องลำบากแค่ไหนกว่าจะได้เงิน ของเขามาเนี่ย ต้องยืนขาขดขาแข็งยืนขาแข็งทนร้อนทนหนาวอยู่ที่เนี่ย อันนี้มันยังหิมะมันยังไม่ได้เข้านะ ยังไม่ตกนะ อันนี้แค่หนาวปานกลางนะ แค่หนาวเริ่มต้นนะคะ ยังไม่ยังไม่ได้หนาวหิมะ ถ้าหิมะลงแล้วจะขนาดไหน ขอบอกให้รู้เลยเนี่ย พี่พัดทำมา ยี่สิบห้าปีอ่ะ เอ่อ ยี่สิบห้าปีพี่พัดเอ่อทนร้อนทนหนาว คู่ทุกข์คู่ยากกันมาสองตายายนะยี่สิบห้าปี พี่พัดเพิ่งหยุดทำงานเมื่อตอนที่พี่พัดผ่าตัดนะเมื่อปีสิบสี่ เพิ่งมาหยุดทำงานกับแกนี่เมื่อปีสิบสี่ พี่พัดอ่า ผ่าหลังยกของหนักไม่ไหวทำอะไรไม่ไหว แกก็ไม่ให้มาทำงาน ให้หยุด ไม่ได้ทำงานเลย ก็มาก็แกแกก็ไม่ได้ให้ทำนะ ไม่ได้ให้ยกอะไร แค่แค่มาเป็นเพื่อนแกเฉยๆ เป็นเพื่อนนั่งรถเป็นเพื่อนมันมาทางไกลอ่ะ มาทางไกลก็ต่อขอให้มาด้วย มีคู่มาเป็นเพื่อนเงี้ย แต่แกไปขายใกล้ๆ แกก็ไม่ให้ไปหรอก แกก็ไปของแกคนเดียว หากินกาแฟกันค่ะ กาแฟร้อนนะคะ กินร้อนๆนะอุ่นร่างกายเนาะ พี่พัดก็อยากทำการงานนะมันทำไม่ไหวเมื่อวานนี้พี่พัดมายืนโอ้โห ปวด ใจจะหลุดจะขาดเลย ปวดปวดมากอะ กลับไปบ้านต้องไปซัดยา สี่เม็ดเลย หลับเป็นตายเลยอะ หลับไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้ว่าใครโทรศัพท์มาปลุกตีสามอ่ะ พี่พัดก็เลยลุกตีสามเลยเลย ลุกมาเลย ก็เลยเตรียมตัวออกมา ถ้าโทรศัพท์ไม่ดังก็คงยังไม่ลุกแล้ว ตื่น <laughs> งัวเงียขี้ตา <laughs> โอเค พี่พัด เดี๋ยวไปช่วยแก ส่งของก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะกินรองท้องเหรอ กันยากัดกระเพาะเนี่ย ไม่ให้ยากัดกระเพาะ เดี๋ยวพี่พัดจะกินยา กินกาแฟก่อน เนี่ย อ่าป้าป๋าทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเหล็กขึ้นให้แล้ว เรียบร้อยแล้ว เอาเหล็กขึ้นแล้วเดี๋ยว หน้าที่ของพี่พัดก็จะเอาเสื้อไปแขวนนะคะ อะไรตาสินะ อ่ะ <laughs> มัน
ทำไม
ไอ้ วลีข้างในมันมันเขาเรียกอะไร มันเยอะจัดไงเวลาเราทำอะไรเนี่ยมันหนักมันมันไม่ค่อยสะดวกไม่สบายตัว เอาตัวนี้มาของเด็กทั้งนั้นแหละ
อุ่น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  ใช่ สวยสวย
พี่ก็ใส่สอนชุดเด็กแค่นั้นนะ
เนี่ยเสื้อแบบนี้ยังแพงเลยหนูยังไม่กล้าซื้อเลย
เนี่ย เนี่ยนะ
อืม
แปดสิบกว่า กางเกงนี่กางเกงกางเกงนี่พี่ก็เอามาตัดเองนะเนี่ยเย็บเอง
หนูน่ะอ้วนขึ้นแล้วหนูเชื่อไหมกางเกงผ้าล่มหนู ไม่มีเลย เพราะว่าอ้วน
เอาอันนี้ไปด้วย
เอาอะไรพี่อย่าเอาอะไรมาให้หนูนะ
ไม่ได้ให้หรอก
เอาเอาพี่ถ่ายรูปเหรอ
นะพี่ทำวิดีโอ
ทำไมมีกล้องเอ้าแล้วหนูมาสวนทางทำไมอ่ะ
จะเป็นไรไม่เห็นเป็นไรนะเดี๋ยวพี่ก็ตัดออก
โอเค
ไม่มีปัญหา
เอาอะไรมา
ของพี่
พี่พัด
พี่เอาหน่อไม้มาให้เธอเมื่อวานเนี่ยน้ำยะนางไม่มีไง
โอ้ยเอาไว้กินไม่เอาหนูมีที่บ้านหนูมีหนูมี
เอาน้ำยะนางมาให้ เอาไปพี่เอามาแล้วเดี๋ยวมันละลายไปใส่ตู้
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
เอ้ามาให้พี่ไว้
ไม่พี่เอากลับไปไว้กิน
ไม่เดี๋ยวมันละลาย
ไม่เป็นไร มันใช้ได้หนูมีที่บ้าน
มันจะละลายเอาไปใส่ตู้แช่แข็ง
มันไม่ได้ มันมันไม่ได้ละลายง่ายหรอกพี่
ละลายละลายเอาไปเอาไปเอามาให้แล้วไอ้นี่พี่โกรธนะพี่เอามาให้แล้วอะเดี๋ยวพี่เอานี่ให้ด้วย
ไม่ไม่ไม่ ไม่พี่แต่งตัวสวยดีหนูว่าไม่สไตล์หนู หนูว่า
อ้าว
หนูชอบอันถูกๆไม่เอา
ถูกพี่นั้นมันก็ถูกเนี่ยเอาจะเอาถูกจะจะเอาแพง
ไม่เอาไปแล้วไปแล้ว
มันไม่เกี่ยวกับราคาเลยแอด
เอามานะ
โอ๊ย ไม่เอาก็ไม่เอา ไอ้นี่นี่ เมื่อวานแฟนพี่ให้พี่ถอดอันนี้ให้เธอด้วยนะ He say expensive not not expensive two euro three euro I buy about สวัสดีค่ะ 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 อ่าวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ เป็นตลาดนัดวันที่สองแล้วก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ตอนนี้พี่พัดก็ตั้งร้านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพี่พัดจะเดินไป ถ่ายให้ดูนะคะว่า เขากำลังเริ่มเอ่อเปิดร้านกัน ประมาณสี่โมงนะคะผู้ คนที่เขามาเดินเที่ยวนะคะ เขาก็จะมากันก็เปิดร้านเปิดเปิดตลาด เปิดตลาดสี่โมงเช้านะคะ ตอนนี้พี่พัดก็จะไป เดินถ่ายก่อนนะคะ เดี๋ยว ผู้คนมาแล้วก็มันก็จะเดินยากค่ะ เดี๋ยว เราไปเดินด้วยกันนะคะ ไปค่ะ แล้วก็เดินเดินดูเขา เดินดู ถ่ายว่ามันก็มีแบบนี้นะก็เหมือนกันซ้ำๆกันเหมือนกันหมด งานไงเขาจัดงานค่ายงานฤดูหนาวอ่ะ มีตะกร้าตะเกียบอะสวยนั่น มอย มีตะกู้รูสินะ <laughs> นาเอ็น น่ะ
Missä se on paikka?
อ่าตะกันหาตัวละเออ
Ah.
เอาก็เอเลนเหรอวะ อ่าฮะ โอเค
Cuba?
ฮะ
Cuba for you?
ซัมมา
Mm, mm. Es que Jari es
อืม
Nelia Paiva,
อ๋อ
Marquina, Jari,
อ๋ออ๋อ
T M K, por eso es Cuba.
ไม่น่ากักสิบไว้วะไม่ใช่
No, no,
this boy
eh, ya no, eh, agosto,
อืม
Jari,
อืม
Tamisari, Nelia Paiva Marquina.
อืม อ๋อ
Por eso es bajan.
โอเคตะกร้าเนี่ยสวยสวยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่พัดซื้อไป เมืองไทยนะไปอ่ะ <laughs> ซื้อเดินคือซื้อแล้วก็เอาขึ้นเครื่องบินนะเขาก็มองกัน <laughs> แล้วก็ดูกันอุ้ยนุ่นก็สวยนะ เดี๋ยวดูดิ เผื่อจะชอบ นี่มีช่องนะเห็นไหม ช่อง เป็นช่องช่องใส่ของ ซื้อไปเมืองไทยเอ่อมีแต่คนถามก็ซื้อมาจากไหนมันเหมือนหวายนะแต่ไม่ใช่หวายนะคะเนี่ยเป็นไม้ แต่ละตาละเจ้าละเจ้าก็เหมือนกัน ก็มาค่ะมาเหมือนกัน อยู่ที่ไหนที่ไหนก็มารวมรวมตรงนี้เหมือนกัน <laughs> รองเท้าซันตาคลอส <laughs> ก็ใส่หน้าหนาวใส่อยู่ในบ้านเนี่ยเนี่ย รองเท้าซันตาคลอส <laughs> อุ่นอุ่นดีจังเลยเนี่ย เนี่ย อุ่นดี ตัวตุ๊กตาตัวหนอนฮะ หนอน <laughs> ตัวหนอน แอนดี้ชอบไหมเนี่ยแอนดี้ แอนดี้ชอบไหมเนี่ยหนอน นี่ ยูโรชอบไหมนี่ หนอน ลาสแตนโปยกะ <laughs> ฮะตึกกะ ไม่ เออสวยดีวะเนี่ย มิกาหินตาแต่มา นี่ วิสต์ เกานิส เออเนี่ย สวยแฮะ ช่วย สีเขียวนะโน่นนะชอบที่นะสีเขียวเนี่ย สีเขียวนะสวยทางนู้นก็จะเป็นโซนเอ่อโซน เขาดื่มกันนะโซนเบียร์แล้วพระคุณเอ้ยสวยจังเลยอ่ะ อืม โอ้โหว้าวว้าว บอนสีอ่ะต้นเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ บอนสี นี่ใครรู้มั้งเนี่ยบอนอะไรเนี่ยต้นบอนอะไรสวยจัง สวยมากเลยค่ะทุกคนดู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 เห็นไหม โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีต้นอันนี้อ่ะ มีดอกแล้วอ่ะสิบยูโรเองอ่ะ อุ้ยไม่แพงแฮะ <coughs> ไม่แพงอ่ะ สวย เดี๋ยวเอาสักต้นหนึ่งอ่ะดอกไม้กุหลาบ ต้นวาสนาเนี่ย ใช่ป่ะเหมือนต้นวาสนา โดนัทอ่าใครจะกินโดนัทมั่งคะมาค่ะโดนัทโดนัทค่ะ เดี๋ยวพี่ซื้อมา
ก็ไปกินด้วยกันหนูเอาครึ่งกิโลหนึ่ง
เอามันคนละคนเนี่ยไม่ใช่คนไม่
คนเดียวกัน
ที่พี่เห็นมันคนละคน หนูเก็บร้านคนเดียว ไม่ให้ยายเก็บ แกเก็บแกคนเดียว นี่ร้านเวียดนามขายกับข้าว ขายดีดีกับข้าวแก พี่พัดก็ซื้ออันนี้กินแหละ ซื้อกับข้าวของแกกินอร่อย กินของแกทุกปีทุกปี